นี้เราจะมาเปิด กล่อง ZKTeco นะครับ เป็นรุ่น V3L อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว Speed Face นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นราคาประหยัดนะครับ เหมาะกับสำนักงานออฟฟิศนะครับ รองรับนะครับ การสแกนใบหน้านะครับ การสแกนลายนิ้วมือนะครับ การสแกนบัตรนะครับ RFID นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับ ตัวเครื่องสแกนก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะครับ ก็เป็น นะครับ ก็ดูแล้วก็ ค่อนข้างดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับ ตัวเครื่องข้างหลังจริงๆแล้วสามารถที่จะใช้เทปกาว 3M นะครับ แล้วก็แปะ นะครับ แปะกับตัวกระจก แปะกับขอบประตูได้เลยนะครับ ตัว V3L เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจริงๆจะแบ่งเป็น 2 รุ่น รุ่นที่ support QR code นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับก็ เป็นSpeedFace V3L มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับ จอเป็น touch Screen ด้วยนะครับ รองรับการสแกนใบหน้าได้ user ถึง 3,000 เลยนะครับ การ์ดได้ถึง 3,000 เช่นกันนะครับ เป็น ID card นะครับ แล้วก็ ตัว IC ก็เป็น option นะครับ สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับจากโรงงาน นะครับ นิ้วนะครับ การสแกนลายนิ้วมือได้ถึง 3,000 นะครับ สามารถที่จะปรับได้ถึง 5,000 นะครับ รองรับได้ถึง 5,000 เลยนะครับระบบลงเวลา time attendance นะครับ control เปิดปิดประตูได้นะครับ ก็จะมีตัวเป็น dry contact มาให้นะครับ มีตัว power มาให้นะครับ มีสายแลน นะครับตัวนี้ รองรับ Wi-Fi นะครับแต่เป็น option นะครับ ก็คือลูกค้าที่สนใจจะ อัพ Wi-Fi นะครับ ก็ สามารถแจ้งมาได้ นะครับ ส่วนในกล่องนะครับก็จะมี power adapter แถมมาให้นะครับ เช่นกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้มีเป็นตัว mounting นะครับ กรณีที่จะไปยึดติดกับผนังอาคารนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับตัว V3L นะครับตัวนี้ราคาดีมากเลยนะครับ ก็ยังไงก็ติดต่อกลับมาที่เพจนะครับ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับตรงด้านล่างนะครับ ก็จะมีนะ โอเคนะครับงั้นวันนี้ขอจบรีวิว V3L ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ